จีนก็เป็นชนชาติหนึ่งที่เริ่มต้นบุกเบิกเส้นทางทะเลก่อนใคร เสียดายที่จีนมีนโยบายปิดกั้นตัวเองจากโลกภายนอก จึงทำให้การออกผจญภัยไปยังดินแดนที่ยังไม่มีใครรู้จักต้องหยุดชะงักลง หลังจากสิ้นยุคของเจิ้งเหอ ปล่อยให้ชาติตะวันตกได้สานต่อจนค้นพบทวีปใหม่ และเส้นทางการค้าที่น่าตื่นตะลึงอยู่หลายแห่ง เส้นทางสายไหมทางทะเลคือชื่อที่ใช้เรียกขานเมืองฉวนโจว ที่เปิดรับเอาวัฒนธรรมจากฮินดูมุสลิม โรมัน และกลุ่มประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินชีวิต คู่ขนานไปกับวัฒนธรรมดั้งเดิมของตน คนฮกเกี้ยนในฉวนโจว จางโจว เซียเหมิน จึงมีโลกทัศน์ที่ยืดหยุ่นต่อการเปลี่ยนแปลง กล้าออกไปเผชิญโลกกว้าง เช่นเดียวกับเจิ้งเหอ นักเดินเรือผู้ยิ่งใหญ่ที่เคยทำสำเร็จมาแล้ว ติดตามการเดินทางของลูกหลานชาวจีนฮกเกี้ยน เจ้าแห่งท้องทะเล จากฉวนโจวสู่จังหวัดภูเก็ต บนเส้นทางสายไหมทางทะเลไปกับพวกเราครับ คำสอนของบรรพชนถูกส่งทอดมาจากคนหลายชั่วอายุ แต่ก็ไม่เคยล้าสมัย ความขยันอดทนเป็นสิ่งที่ขาดหายไปในสังคมยุคใหม่ ที่มองว่าความสะดวกสบายต้องมาก่อนเสมอ ตรงข้ามกับบรรพชนคนจีนยึดมั่นในสองสิ่งนี้ และปฏิบัติให้ลูกหลานเห็นเป็นตัวอย่างจนวาระสุดท้ายของชีวิต โกเหลียงทายาทคนที่ 6 ในการสืบทอดกิจการบะหมี่แป๊ะเถวบะหมี่กวางตุ้งสูตรดั้งเดิมเจ้าแรกของจังหวัดภูเก็ต โกเหลียงเล่าต่อว่า พ่อเขาคือแป๊ะเถว คนจีนกวางตุ้ง กับแม่ที่เป็นจีนฮกเกี้ยน อพยพมาจากจีน เริ่มค้าขายจากกิจการน้ำแข็งใส พอมีลูกมากก็ต้องการเงินมาจุนเจือครอบครัวมากขึ้น ก็เลยเปลี่ยนอาชีพมาทำบะหมี่ขาย 60 ปีกว่าแล้วที่กิจการนี้ตกทอดมาถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน จากรถเข็นเล็กๆ ตอนนี้มีแฟรนไชส์ด้วยสูตรต้นตำรับเดียวกัน น้ำซุปอร่อย สิ่งสำคัญคือเส้นบะหมี่ที่ทำเอง และเป็นมรดกที่มีค่ามากๆสำหรับคนในตระกูลนี้
คือเราเป็นครอบครัวใหญ่แล้วก็มันลูกเยอะ แล้วก็ต้องทำมาหากินอ่ะ คือไปเรียนหนังสือกลับมาก็ต้องช่วยที่ร้านทุกคน มันปลูกฝังไปในตัว ในการทำงานไง อย่างน้องสาวพี่เขาทำอย่างมีไม่เป็นเขาก็ต้องทำกับข้าวเพราะว่า แทนแม่อะไรอย่างเงี้ยเลยก็ปลูกฝังมันเรื่อยๆเคยโดยที่เหมือนกับว่าวิถีชีวิต ฝึกเราเอง โดยที่คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องบังคับ ตอนนั้นก็เป็นกองสีคือรวมกันทุกคนใน9คนก็อยู่ร้านเดียวร้านนั้น
แบ่ง
แล้วก็แบ่งค่าใช้จ่ายเข้ามาก็แบ่งกันแต่ตอนที่คุณพ่อคุณแม่อยู่นี้คุณพ่อคุณแม่เป็นคนเก็บ
อ๋อ
เพราะตอนที่คุณพ่อคุณแม่อยู่นี้พวกเราก็ยังเรียนหนังสืออยู่คือมันรายได้ก็ไม่ได้เป็นส่วนตัวไง
มอง
คุณพ่อเป็นคนขยันนะ
อ่า
เป็นคนขยันมากเลย และไปแกเป็นคนเรื่องอาหารนี่แกเป็นคน ที่คิดเยอะอะ แกเป็นคนกวางตุ้งอะเรื่องอาหารนี่แก จะเน้นมากเลย สูตรอะไรแกจะเป็นคนคิดเองอย่างสูตรเย็นตาโฟเนี่ยน้ำราดเย็นตาโฟนี่จะไม่เหมือนของใครเลย มันจะเป็นสูตรของแกเองโดยเฉพาะจะเราเพราะน้ำราดที่อื่นเนี่ยจะใช้เต้าหู้ยี้แต่ที่นี่จะไม่ใช้เต้าหู้ยี้
คุณพ่อพี่เป็นคนกวางตุ้งแม่เป็นคนฮก
เป็นของกวางตุ้ง เป็นคนฮกเกี้ยนค่ะ
เกี้ยน อ๋อแล้วก็มาเจอกันที่ภูเก็ต
โชว์ที่ภูเก็ตคุณพ่อไปขาย น้ำแข็งใสที่หน้าบ้าน คุณยาย
ครับ
แล้วก็เขาเห็นคุณพ่อขยันคือคนจีนสมัยนั้นนะเขาคนขยันเขาชอบเขาก็เลยยกคุณแม่ให้ ความขยันคือคนจีนน่ะมันอยู่ไม่นิ่งอ่ะนะ อยู่ไม่นิ่งอ่ะไม่เคยแกไม่เคยพักนะ ว่างนู้นแกก็จับนี่ว่างนี่ก็จับนั่นอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลา ว่างๆแกก็ทำถ้าวันไหนว่างถ้าเกิดหมูเยอะอย่างเงี้ยแกก็ไปซื้อทำกุนเชียงมาขายอย่างเงี้ย เมื่อทำหมูหยอง
ครับ
ก็ได้สูตรมันเหมือนกันเขาทำเป็นเหมือน
คือ สูตรนี้ไม่ได้จากการสอนแต่ว่า
เราได้เราดูได้ทำได้ช่วยแกทำได้อะไรงานได้ลองคือถ้าเราไม่เข้าใจตรงจุดไหนก็ถามแก
ได้ทำเลย ได้ลอง
แต่ถ้าเรื่องเส้นบะหมี่นี่แกสอนเลยนะ
ครับ
แกสอนเลยแกบอกว่าต้องทำ ไม่ทำไม่ได้ คือผู้ชายทุกคนที่เป็นลูกแกนะจะต้องทำเส้นบะหมี่เป็น
พุทธิโชค เชาสุทธิชัย หรืออานหลานของโกเหลียง คนรุ่นใหม่ที่ได้กลับมาสานต่อกิจการของตระกูล ก่อนหน้านั้นอานเคยทำงานมาหลายที่ เคยเข้าไปอยู่ในกรุงเทพ สุดท้ายก็กลับมาทำบะหมี่ โกเหลียงคุยด้วยความภาคภูมิใจในตัวหลานชายว่า รายได้ของอานอยู่ที่นี่ยังได้เยอะกว่าตอนที่อยู่กรุงเทพด้วยซ้ำเราได้ร่วมโต๊ะอาหารเช้าไปกับครอบครัวของโกเหลียง ลูกผู้หญิงของบ้านนี้ทำอาหารเก่งกันทุกคน ไม่เพียงแค่บะหมี่เท่านั้น คุณเพนแนะนำอาหารที่อยู่บนโต๊ะให้เราได้รู้จัก เหล่านี้เป็นอาหารท้องถิ่น ที่ได้รับอิทธิพลจากอาหารจีนในแบบฮกเกี้ยน ประยุกต์ให้มีรสชาติแบบอาหารพื้นเมืองทางภาคใต้ของไทย พวกเรามาถ่ายทำที่ร้านแป๊ะเถว ตรงกับเทศกาลกินผัก อีกเพียงไม่กี่วันก็จะเริ่มต้นการงดเว้นเนื้อสัตว์ เวลานี้ร้านอาหารต่างๆในภูเก็ต เตรียมจะปรับเมนูตัวเองเพื่อให้เป็นสูตรเจ ร้านแป๊ะเถวก็มีสูตรบะหมี่เจเพื่อการนี้เช่นกันครับ ไม่เพียงจะต้องใส่ใจเป็นพิเศษกับการปรุงอาหาร ในส่วนของการทำความสะอาดร้าน เย็นนี้ต้องทำเป็นพิเศษกว่าวันก่อนๆ เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้การปรุงอาหาร หรือภาชนะที่ใส่หรือใช้ทำปะปนอยู่กับอาหารปกติ มิเช่นนั้นแล้วการถือศีลกินผักก็จะไม่บริสุทธิ์อย่างแท้จริง